และนี่คือสัตว์เลี้ยงในกล่องนะครับผมในอีเวนต์ชิปมังนั่นเองครับทุกคนจะมีอะไรบ้างนะครับเรามาดูกันเลยนะครับ
ยังไงก็ฝากกดใจแล้วฝากกด repost ให้ผมด้วยนะครับ จะขอบคุณมากๆเลยนะครับ ไปดูคลิปกันเลย
ผมบอกได้เลยนะครับว่ารอบนี้เนี่ยสัตว์เลี้ยงมีน้อยมากๆเลยนะครับมีประมาณ 3 ตัวนะในกล่องอะตัวแรกเลยผมก็คือ Farmer Chipmunk ครับนี่เลยฮะทุกคนตัวน้องนี่น่ารักมากเลยนะครับเป็นแนว farmer แต่ชุด farmer อย่ามีด้วยนะทุกคนนี่ฮะซึ่งความสามารถของน้องเลยนี่ครับน้องจะเร่งการเจริญเติบโต ต้นไม้ที่อยู่ใน type ถั่วนั่นเองอะทุกคนก็พวกถั่วยักษ์อะไรพวกนี้นะครับก็น้องก็จะเร่งการเจริญเติบโตได้นะทุกคนนี่ครับน้องจะเร่งการเจริญเติบโตนะผมคูณ 1.66 เลยนะทุกคนถือว่าใช้ได้เลยนะครับเหมาะสำหรับการเอามาเล่นพวกถั่วอะไรพวกนี้นะทุกคนก็คือเร่งถั่วเร่งอะไรนะครับน้องก็สามารถมาเร่งได้นะทุกคนนี่ครับประมาณนี้เลยฮะตัวนี้
แต่ถ้าใครกำลังหาไก่ตันนะผมหรือว่าสัตว์เลี้ยงโหดเนี่ยผมแนะนำนี่เลยครับผมมังยูเกมเซ็นเตอร์บอกเลยของเขาดีจริงครับ
ตัวต่อมาครับผมก็คือ Idol Chipmunk ครับซึ่งความสามารถของน้องเลยนะครับทุกๆ 11 นาทีเกือบ 12 นาทีนะครับน้องจะร้องเพลงออกมาประมาณ 9-10 วินาทีนะผมจะทำให้สัตว์เลี้ยงของเราที่อยู่ในสวนของเราทั้งหมดนะครับผมค่าความอิ่มนะผมจะเพิ่มให้ประมาณ 2.51% นะทุกคนต่อวินาทีนะครับในขณะที่น้องร้องเพลงนะทุกคนเป็นสายให้อาหารนั่นเองนะทุกคนตัวนี้
ตัวสุดท้ายครับผมก็คือเจ้าชินชิร่านั่นเองครับตัวนี้เลยนะครับความสามารถของน้องเลยนะครับผมทุกๆ 38-40 นาทีนะครับน้องนะผมจะไปหาสัตว์เลี้ยงตัวอื่นในสวนของเราครับและน้องก็จะกลิ้งไปรอบๆนะผมในฝุ่นนะและจะทำให้สัตว์เลี้ยงตัวนั้นนะผมแสดงความสามารถ 3.14 ครั้งต่อรอบนั่นเองค่ะทุกคนอารมณ์ประมาณว่าถ้าเกิดว่า skill น้องครับผมใส่ให้กับเฟรนช์ฟรายนะครับซึ่งความสามารถของเฟรนช์ฟรายนะครับผมสามารถเพิ่มเลเวลให้1เลเวลได้ใช่ไหมครับทุกคนแต่ถ้าเกิดมี passive ของชินชิล่านะครับทางส่วนของเฟรนช์ฟรายนะผมสามารถเพิ่มเลเวลให้กับสัตว์เลี้ยงได้ถึง3เลเวลเลยนะทุกคนต่อ 1 ครั้งนะครับบอกเลยนะครับว่าขี้โกงมากๆครับความสามารถของชินชิล่า